คือโดยปกติแล้วนะครับเรามีระเบียบปฏิบัติประจำอยู่แล้ว <coughs> ในเรื่องของกองกำลังบุรพาซึ่งประกอบไปด้วยกำลังของทั้ง ทหารและก็ตำรวจนะครับแล้วก็ทหารพราน ซึ่งจะรับมอบพื้นที่ตลอดระยะทาง แนวชายแดนในพื้นที่ของทัพภาคที่1นะครับ เรามีพื้นที่ต่อเนื่องกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2ทางด้านที่ตะวันออกเนี่ยนะครับ แล้วที่ผ่านมาก็มีกำลังแต่ละส่วนเนี่ยปฏิบัติในพื้นที่รับผิดชอบอยู่แล้วเพราะนั้นเวลาใครจะเข้าไปอะไรยังไงก็ต้องมีการประสานงานมีการขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับถ้าเป็นประชาชนที่สัญจรไปมาอันนี้เราก็รู้จักกันอยู่แล้วเพราะนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่หมู่บ้านแถวๆนั้นนั้นการผ่านไปผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่จะทราบดี นั้นเวลาที่จะมีการเข้าไปสู่แนวชายแดนเพราะอย่างยิ่งพื้นที่ที่มีปัญหาเนี่ย ก็ที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับซึ่งก็มีเมื่อไม่กี่วันที่แล้วซึ่งเกิดปัญหาเกิดขึ้นทั้งนี้ผมก็ไม่อยากจะว่าเป็นความผิดบกพร่องของใครนะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยก็ ถ้าว่ามีการแจ้งล่วงหน้ามีการประสานการปฏิบัติต่างๆมันก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่างไรก็ตามนะครับเราในฐานะเป็น กำลังหลักในการดูแลแนวชายแดนก็เรียนว่า ในส่วนกองทัพบกนั้นได้ดำเนินการ มาตามขั้นตอนตามลำดับตั้งแต่รับทราบว่าคนไทยทั้ง7คนนั้นถูกจับกุมไปแล้วนะครับตั้งแต่นาทีแรกที่ทราบ เพราะว่าการเข้าไปในชั้นแรกนั้นเรายังไม่ทราบจนกระทั่งเมื่อมีการจับกุมแล้วที่รายงานให้ผู้บัญชาทราบตามลำดับชั้นขึ้นมานะครับซึ่งเวลามันกระชั้นมากแล้วทำให้การประสานงานการติดต่อการเจรจาค่อนข้างที่จะกระทำได้ลำบาก เพราะว่ามันถูกควบคุมตัวไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามทางผู้บัญชาตามลำดับชั้นไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการ ฐานสูงสุดนะครับแล้วในส่วนของ ท่านนายกรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศต่างๆก็มีการประสานงานมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลุกลามบานปลายต่อไปนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า ก็คงต้องมาพิสูจน์กันใน ทางคดีทางศาลกันว่ามีการล่วงละเมิดกันหรือไม่อย่างไรนะครับในพื้นที่
ท่านคะในแง่ของความสัมพันธ์ทางทหารที่ดี
อ๋อไม่มีปัญหาเลยครับทางฐานไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เรา ได้มีนโยบายในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ดีกับประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบประเทศอยู่แล้วการที่อยู่ร่วมกันโดยสันตินั้นเราก็จะต้องมีการพูดจากันมีการประสานสัมพันธ์ในหน่วยทุกระดับนะครับตั้งแต่ กลาโหมกองทัพไทยแล้วก็ในส่วนกองทัพบก กองทัพภาคแล้วก็กองพลทั้งหมดจะมีการพบปะหารือกันในระหว่าง ในทหารทั้งสองฝ่ายกันอยู่อย่างต่อเนื่องมาตามลำดับแล้วก็มีความผูกพันเรื่องคณะกรรมการต่างๆไม่ว่าจะกรรมการ IBC TBC ต่างๆมันมีมาโดยลำดับครับมีการประชุมมาอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับ
จะใช้ความช่องทางที่ดีอันนี้ไหมคะสำหรับขอประสานว่า
เราใช้อยู่แล้วไงครับใช้
ต่อไปหมายถึงว่าต่อไปถ้าเกิดเหตุอะไรขอให้ช่วยชะลอการดำเนินการ
ก็ขอไปแล้วนะครับเราก็ขอไม่ใช่ไม่ขอนะครับคือประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันต้องไปพิสูจน์ว่ามันเข้ามาในเขตเขาหรือเปล่าใช่ไหมประเด็นนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดมันเข้าหรือไม่เข้านะก็เป็นเดี๋ยวมันจะมีผลในทางศาลทางคดีมันจะทำให้การพิจารณามันเป็นไปด้วยความลำบากแล้วก็มันก็จะมาตกหนักที่ ที่ผู้ที่ถูกกล่าวหานะครับก็ให้ไปพิสูจน์กันก็แล้วกันที่โน่นแต่อยากจะเรียนว่าพื้นที่ใดที่มีปัญหาก็ตามนั้นโดยปกติแล้วนั้นต่างฝ่ายต่างต้องเคารพในซึ่งกันและกันไม่ใช่หมายความว่าเป็นของเขา แล้วก็ไม่ใช่หมายความว่าเป็นของเราเราก็ถือเป็นของเรามาโดยตลอดนะครับผมเดี๋ยวต้องใช้คำพูดให้ดีให้เหมาะสมเดี๋ยวไม่เข้าใจอีกว่า พื้นที่แนวชายแดนที่ผ่านมาโดยตลอดนั้นตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีปัญหาเพราะว่า มันค่อนข้างจะสัญจรไปมาลำบากนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันก็เลยมีการปักหลักเขตมีการยึดโยงด้วยหมุดหลักฐานต่างๆซึ่งสมัยโบราณนั้นก็ไม่ค่อยถาวรเท่าไหร่ปัจจุบันมันก็ชำรุดไปแตกหักไปมีการเคลื่อนย้ายไปบ้างอะไรบ้างโดยการรู้เท่าไม่ถึงการบ้างนะครับของ ไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามในระหว่างมีการสู้รบนะครับ อันนี้ถึงวันนี้ขึ้นมาเนี่ยแนวชายแดนมันต้องมีการปักปันกันใหม่คำว่าปักปันกันใหม่ไม่หมายความว่าอันนี้เป็นของเขาหรือเป็นของเราเราก็มีหลักฐานของเราอยู่ถูกต้องไหมฮะเหมือนกับเรา มีกฎหมายของเราหรือมีหลักฐานของเราว่าหมุดเราอยู่ตรงนี้นะตรงนั้นนะมีการยึดโยงจากหลักเขตโน้นตรงนี้มาภูเขาโน้นลูกโน้นมาลูกนี้ต้นไม้ต้นโน้นมาตรงนี้แต่ปัจจุบันวันนี้ต้นไม้มันก็ตายไปแล้วนะครับถ้ามันไม่มีแม่น้ำไม่มีสันปันน้ำชัดเจนมันเป็นพื้นราบเนี่ยค่อนข้างจะลำบากมันต้องใช้เวลาในการปักปันเพราะนั้นต้องมีการเจรจามีการตกลงแลกเปลี่ยน ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับในพื้นที่ตรงนี้มันมีปัญหามาตั้งแต่ปี 20 มีการสู้รบแล้วเราก็ยืนยันว่า มันเป็นพื้นที่ของเรา เขาก็ยืนยันว่าเป็นพื้นที่ของเขา ต้องเข้าใจคำนี้นะครับต่างคนต่างยืนยันว่าเป็นพื้นที่ของตนเองไม่ได้หมายความว่าเราเอาพื้นที่ไปให้เขาหรือเขาเอาพื้นที่เขามาให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการพูดคุยเจรจาว่าเราจะอยู่กันได้อย่างไรก็อยู่กันได้โดยความเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็เดี๋ยวให้เวลาในการใช้คณะกรรมการ JBC ปักปันเขตแดนเอาหลักฐานของแต่ละฝ่ายมาว่าไม่ว่าจะแผนที่ของใครก็ตามเอามาแล้วตกลงเจรจากันที่ว่าจะว่ายังไง ในปัจจุบันก็ถ้าตกลงกันได้ก็จะเอาเข้าคณะกรรมการเข้าครม.ใช่ไหมฮะตามมาตรา190ใช่ไหมครับในการที่จะปักปันเขตแดนเขามีกองสนธิสัญญามีกองเขตแดนของกระทรวงการต่างประเทศอยู่แล้วซึ่งเขาทำมาโดยตลอดก็ต้องใช้เวลาคราวนี้เราก็ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนใจร้อนเกินไปว่า เราไปเคลมว่าหรือไปเบลมว่ามันไม่ใช่มันยกให้เขาไปแล้วเรายอมรับเขาถ้ายอมรับมันไม่มีปัญหาแล้วครับเขาก็จบเขาก็ปักหลักเขตแดนเรียบร้อยเราไม่ยอมรับนะสิมันถึงไม่จบ เขาก็ไม่ยอมรับเรามันก็ถึงไม่จบไง เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจประเด็นตรงนี้ถ้าทุกคนบอกว่าเราอ้างว่าสมัยโบราณเป็นอย่างง้นอย่างนี้นะ ผมอยากที่กราบเรียนไปแล้วว่ามันต้องพูดด้วยหลักฐานมันต้องพูดด้วยการยึดโยงของบุตรหลักฐานทั้งหมดซึ่งปัจจุบันบุตรหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ทราบ46 47 48นี่ยังไม่เรียบร้อยเพราะมันต้องโยงมาจากระบุอื่นอีกซึ่งจากทางเหนือบ้างทางใต้บ้างแล้วมาโยงกันด้วยมุมต่างๆและมีสนธิสัญญาหลายฉบับด้วยกันทั้งไทยฝรั่งเศสอะไรทำด้วยกันมาโบราณต้องมาสู้กันอีกหลายยกนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่ของเขาของเราถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มันมีปัญหาสมมุติว่าเราเอาเส้นนี้เขาเอาเส้นนี้แผนที่คนละฉบับ นะครับเราก็ไม่รับเขาเขาก็ไม่รับเราเพราะฉะนั้นมันมีพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ถูกต้องไหมฮะ พื้นที่ที่ตรงนี้ที่มีปัญหาใช่ไหม ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับเวลาเข้าไปเนี่ยเราบอกเขาขอเข้าอะไรเขาก็เข้าเขาก็ให้เข้าไปนะพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราล้ำเส้นนี้เข้าไปเนี่ยถือว่าเป็นการอะไรเขาเรียกอะไร ตอบผมดิ เรียกว่าอะไรเหมือนเข้ามาฝั่งเราเราจับเขาเนี่ย เหมือนที่เราจับ ใครล่ะ แรงงานต่างด้าวทุกวันเนี่ยเพราะเขาล้ำเส้นเขตแดนที่ชัดเจนเข้ามา เพราะนั้นต้องไปพิสูจน์ว่าไอ้เส้นที่ว่าเนี่ยชัดเจนไหมชัดเจนจะกี่เมตร1,000 เมตร 2,555 เมตรมันล้ำหรือเปล่า ถ้าล้ำในตรงเนี้ยนั่นแหละคือ ผมก็ไม่รู้ไงเพราะนั้นผมถึงไม่บอกว่าผมจะไม่บอกว่ามันชัดหรือไม่ชัดผมคิดว่าไม่ได้เจตนาอาจจะไม่เจตนา ถ้าจะล้ำนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาก็คงอยากจะไปพิสูจน์ทราบในทำนองเนี้ยนะฮะ ผมว่าก็เป็นบทเรียนว่าคงจะต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ ผมว่าความสัมพันธ์ของเรากับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอย่าใช้คำว่าอยู่ด้วยความหวาดกลัวซึ่งกันและกันหวาดระแวงซึ่งกันและกันผมว่ามันต้องอยู่ด้วยความเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไว้วางใจกันทำนองเนี้ยนะครับ คือวันนี้ประเทศทุกประเทศมีความเท่าเทียมกัน นะ เพราะนั้นเราอย่าย้อนกลับไปกลับมามันอยู่กันไม่ได้แล้วก็เราก็ยกประเทศหนีกันไม่ได้อยู่แล้วในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงคน7คนนี้ จะปลอดภัยแล้วกลับมาหาครอบครัวของเขาผมว่าดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นถ้าเราโทษกันไปโทษกันมาเอาว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ผิดหรือไม่ผิดผมว่ามันอันตรายกับคนของเรามากกว่านะเราก็ให้เกียรติทางประเทศเพื่อนบ้านเขาด้วยเขาก็มีกฎหมายของเขา เพราะฉะนั้นก็เหมือนเรานะครับเวลาใครเข้าไปเข้ามาเราเข้ามาบ้านเรามันผิดระเบียบมันผิดเกินเส้นนี้มาเราก็จับกุมดำเนินคดีส่งตำรวจ ก็เราจับเป็นร้อยเป็นพันก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเรื่องนี้คงต้องให้เป็นเรื่องศาลเขาพิจารณาอยู่ในขณะนี้แล้วผมว่า ทำยังไงให้ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันแล้วก็ลดทิฐิซึ่งกันและกันนะครับ ผมยืนยันนะตลอดพื้นที่ทั้งหมด 5,000 กว่ากิโลเมตรรอบประเทศเนี่ยไม่ว่าจะทางบกทางเรือหรือทางอากาศก็ตามเนี่ยทั้งกองบัญชาการกองทัพไทยกระทรวงกลาโหม กองทัพทุกกองทัพเนี่ยรักษาอธิปไตยไว้ให้ท่านได้ทั้งหมดนะครับไม่มีนะครับ ถ้าจะเข้ามาเอากำลังเข้ามามายึดมาจับกุมก็มีการปะทะกันมาโดยตลอดที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีกำลังพลติดอาวุธจากไหนก็มาก็แล้วแต่เข้ามาถืออาวุธเข้ามา มาตัดไม้มา ลักลอบค้าของผิดกฎหมายต่างๆก็มีการปะทะมีการจับกุมกันโดยต่อเนื่องก็ท่านก็ต้องเอานั้นมาเปรียบเทียบ ตรงจุดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้ามันยังไม่เรียบร้อยผมว่า ต้องพูดให้น้อยลง ไม่ใช่กลัว ไม่ใช่ อะไรไปยกพื้นที่เขาถ้าพูดอย่างนี้ไม่จบหรอกครับแล้ว7คนเนี่ยไม่ได้กลับแน่นอนผมว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้องเป็นการพิสูจน์ทราบของศาลแล้วศาลเขาว่าไงก็ตามนั้นเราต้องรู้จักเคารพกติกานะครับผมไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกผมว่ามันต้องใช้ความบางครั้งเนี่ยศาลเขาก็มีความกรุณาเหมือนกันว่าไม่เจตนาหรือว่าเล็กน้อยนะใช่ไหมฮะอันนี้มันก็มีเนี่ยทุกคนก็ทราบดีนะผมว่าเพราะฉะนั้นที่ผมพูดวันนี้เนี่ยผมอยากจะพูดให้กำลังใจแล้วก็กับคนที่ถูกจับทั้ง7คนว่า ตั้งแต่รัฐบาลตั้งแต่กระทรวงกลาโหมกองทัพบก กองทัพไทยเนี่ยดูแลท่านมาตลอดนะครับตั้งแต่ท่านถูกจับไปเมื่อนาทีแรกอ่ะ เพราะตอนนั้นท่านเข้าไปเนี่ย เราไม่ได้เข้าไปด้วย นะฮะตำรวจก็ไม่ได้เข้าไปเขาก็แจ้งมารายงานผมก็สอบสวนกลับไปเขาก็บอกเขาพยายามตามเข้าไปแล้วแต่ไม่ทันเขาเดินเข้าไปก่อนพอเข้าไปก่อนแล้วก็ไป อาจจะมีความเข้าใจผิดกันเรื่องมันล้ำหรือไม่ล้ำอะไรกันต่างๆพวกนี้นะครับเสร็จแล้วก็เลยถูกควบคุมตัวเขาเข้าไปก็เลยมีการเจรจาขอให้มีการ ปล่อยตัวอะไรต่างๆซึ่งมันเกินขั้นตอนไปแล้วเพราะเขานำเข้าไปข้างในแล้วอันนี้มันคือปัญหา อันนี้ผมอยากจะเรียนว่า ถ้าเราบอกว่าความสัมพันธ์ของประเทศทั้งเพื่อนบ้านทั้งสองฝ่ายมันน่าจะเข้าใจโอเคครับมันเป็นอย่างนั้นจริงมีการพูดจากันจริงแต่อย่าลืมว่าผู้บัญชาหรือระดับสูงของเขาเนี่ยก็อยู่ไกลใช่ไหม เขาอยู่ไกลข้างในไปที่พนมเปญไปต่างๆกว่าจะไอ้ตรงนั้นรายงานไปเขาเอาตัวเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยมันลำบาก ใช่ไหมมันอยู่ที่ระยะเวลาที่ดำเนินการถ้าทันมันก็โอเคนะครับของเราค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหาของเราปั๊บปั๊บปั๊บเราก็รู้เรื่องแต่รู้เรื่องแล้วแต่เขามันเลยเข้าไปแล้วนี่คือปัญหา นะก็อยากจะให้กำลังใจครอบครัวทั้ง7คนนะครับเป็นห่วงเป็นใยตั้งแต่วินาทีแรกที่ท่านถูกจับ มันเป็นความรับผิดชอบของพวกเราอยู่แล้วนะแล้วก็ถ้าจะบอกว่าจับในเขตเราจับในเขตเขาผมว่าพูดกันไปพูดมาแล้วก็เลยทำให้มันเดือดเขามันจะหนักเกินไป